วิธีเขียนสคริปต์ขายให้ลูกค้าทักมารัวๆแบบนี้ทำยังไงคลิปนี้ผมมาสอนให้ฟังครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นการเขียนสคริปต์ที่ผมใช้มาโดยตลอดไม่ว่าจะขายสินค้าหรือบริการแบบไหนก็แล้วแต่สามารถไปปรับใช้ได้หมด ผมรับรองว่าถ้าไปปรับใช้แล้วเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะทักเพิ่มขึ้นเนี่ยมีมากขึ้นแน่นอนครับอย่างแรกที่ผมอยากพูดถึงนะครับคือคนส่วนใหญ่หรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังเขียนสคริปต์ขายผิดวิธีอยู่ ส่วนใหญ่นะครับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งเข้าวงการคอนเทนต์เนี่ยเวลาเขียนสคริปต์ขายของครับสิ่งที่เขาจะทำก็คือเน้นขายสเปคครับหมายถึงอะไรยกตัวอย่างเช่นครับโทรศัพท์รุ่นนี้ครับสเปคเป็นวัสดุไทเทเนียมกล้องเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 36 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมอ่ะอันนี้คือการเขียนสคริปต์ขายหรือการทำคอนเทนต์ที่มันเน้นสเปคซึ่งส่วนตัวผมจะไม่แนะนำการทำคอนเทนต์ประเภทนี้เลยเวลาที่เราขายของนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อเราเน้นสเปคเมื่อไหร่ครับมันจะดึงกลุ่มคนดูเฉพาะกลุ่มที่เขารู้อยู่แล้วครับว่าเขาต้องการซื้อสินค้าตัวนี้หมายถึงอะไรยกตัวอย่างเช่นคนจะซื้อ iPhone อย่างเงี้ย 17 Pro Max เขาจะหาดูรีวิวที่มันเป็นแบบรีวิวสเปคพวกเนี้ยว่าเฮ้ยสเปค 1 2 3 4 มันเป็นยังไงวะเพื่อตัดสินใจซื้อซึ่งเวลาเขาตัดสินใจซื้อครับคำถามสำคัญคือเขาได้ตัดสินใจซื้อกับคุณหรือเปล่าซึ่งคำตอบผมบอกตรงๆเลยนะว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่ครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขาเข้ามาดูคอนเทนต์ที่มันมีสเปคอะไรทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะดูแล้วเขาก็ไปซื้อกับเจ้าอื่นผมไม่ได้หมายความว่า 100% นะก็อาจจะมีบางคนนะที่แบบเอ้ยดูสเปคกับคนนี้ที่รีวิวแล้วก็ซื้อคนนี้แหละก็อาจจะมีแต่ถ้าเป็นแบบผมนะครับที่ผมแนะนำผมจะให้ทุกคนครับเลิกทำคอนเทนต์ที่มันเน้นสเปคครับให้ทุกคนทำคอนเทนต์โฟกัสไปที่2อย่างนี้ครับเวลาเขียนสคริปต์นะโฟกัสไปที่อย่างแรกครับคือผลลัพธ์ครับอย่างที่2ครับคือปัญหาเราไปดูกันที่ผลลัพธ์ก่อนครับเวลาที่เราเขียนสคริปต์ขายด้วยผลลัพธ์หรือทำคอนเทนต์โชว์ผลลัพธ์ครับสิ่งที่คนดูหรือลูกค้าเขามาดูแล้วเขาจะเห็นคือเขาจะเห็นทันทีว่าเฮ้ยถ้าเขาซื้อโทรศัพท์อันนี้ไปอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขายกตัวอย่างเช่นครับถ้าคุณจะขายผลลัพธ์โทรศัพท์ตัวนี้คุณก็อาจจะบอกว่าด้วยกล้องที่มันมีแบบความละเอียดค่อนข้างสูงอะถ่ายรูปออกมาเนี่ยคือสวยคือจึ้งคือปังโทนหน้าที่แบบถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าใสหน้าเนียนกริบอันนี้ก็คือผลลัพธ์เพราะงั้นเนี่ยเวลาลูกค้าเขาเห็นหรือคนดูเขาเห็นคอนเทนต์คุณมันจะทำให้เขาแบบ เข้าใจทันทีว่าเฮ้ยถ้าซื้อสินค้ากับคุณซื้อสินค้าตัวเนี้ยเขาจะได้ผลลัพธ์ตัวนี้และการที่คุณเอาผลลัพธ์มาโชว์ให้ลูกค้าเห็นมันจะเป็นตัวดึงดูดให้ลูกค้าทักมาได้มากที่สุดเพราะมันจะไม่เหมือนกับเคสที่เวลาคุณทำสคริปต์เน้นสเปคเน้นสเปคคือคนเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าสินค้าตัวนี้คืออะไรเขาก็จะมาดูว่าเฮ้ยสเปคมันคืออะไร1 2 3 4แต่ผลลัพธ์ไม่ใช่ผลลัพธ์เราดึงตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยถ้าใครอยากถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าสวยหน้าสดใสหน้าแบบเป็นนางฟ้าอย่างเงี้ยเฮ้ยโทรศัพท์รุ่นนี้ช่วยได้เว้ยนี่คือเขาเห็นผลลัพธ์จากนั้นครับพอเขาเห็นผลลัพธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะทัก มาหาคุณ เพราะคุณเป็นคนทำคอนเทนต์โชว์ให้เขาดูว่าเฮ้ยไอสินค้าตัวนี้แหละได้ผลลัพธ์แบบนี้ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งครับ ส่วนอย่างที่ 2 คือการเขียนสคริปต์คอนเทนต์แบบปัญหาครับ แค่ตรงกันข้ามครับ ผลลัพธ์ที่เขาต้องการอย่างเคสเมื่อกี้คืออะไร ถ่ายรูปออกมาแล้วแบบหน้าสวยหน้าสดใช่ปะตรงกันข้ามสิ่งที่แย่ก็คืออะไรครับ ไอ้ก็คือคนที่เขาต้องการผลลัพธ์ไอ้หน้าสวยหน้าใสหน้าเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย ผิวผ่องเนี้ย ปัญหาที่เขามีอยู่ก็คือเขาอาจจะถ่ายรูปออกมาได้ไม่สวย หน้าไม่ใส หน้าไม่เหมยตู อะไรแบบนี้นั่นก็คือปัญหาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งพอเวลาคนเขาเข้ามาดูคอนเทนต์และเขาเจอปัญหาที่มันตรงกับเขาพอดี ตรงกับใจเขาพอดีว่าเฮ้ยเออว่ะทุกวันนี้เนี่ยแหมแฟนถ่ายรูปให้หรือเราถ่ายรูปเองนะถ่ายออกมาไม่สวยเลย หน้าดูแก่ดูไม่เหมยตูเลยอะแต่กล้องโทรศัพท์รุ่นนี้รุ่นออกใหม่หูกล้องสวยมาก เบลอลงเบลอหลังข้างหน้าชัดหน้าเหมือนแบบใส่ฟิลเตอร์เลยอะแทบไม่ต้องไปแต่งอะไรต่อเฮ้ยนี่ไงโทรศัพท์ตัวนี้มันสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ เพราะงั้นครับคอนเทนต์ที่เขาเข้ามาดูเขาเข้ามาเห็นไอคอนเทนต์คุณอะที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันแก้ปัญหาตัวนี้ให้เขาได้ สุดท้ายเขาก็จะทำอะไรครับเขาก็จะทักมาหาคุณนะครับเพราะว่าตัวคอนเทนต์ที่มัน represent เรื่องปัญหาเขาอะคุณเป็นคนทำขึ้นมา เข้าใจไหมเพราะงั้นผมสรุปสั้นๆง่ายๆอีกทีหนึ่งนะสำหรับการทำสคริปต์ขายให้ลูกค้าทักมาเยอะๆอย่างแรกเนี่ยเราต้องลืมไปก่อนเรื่องสเปคเนี่ยอย่าไปทำผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่อย่าไปเน้นเกิน การที่เรามีสเปคมาพูดถึงเรื่องวัสดุอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเชิงเทคนิค และส่วนมากมันจะดึงดูดลูกค้าที่เขาต้องการซื้อสินค้าตัวนี้อยู่แล้ว แล้วเขาแค่มาดูรีวิวคุณเพื่อประกอบการตัดสินใจแค่นั้นเอง ผมแนะนำให้โฟกัสนะครับเวลาทำสคริปต์ขายโฟกัสไปที่ผลลัพธ์และก็ปัญหาครับสินค้าคุณเป็นอะไรไปดูว่ามันทำให้ได้ผลลัพธ์อะไร มันแก้ปัญหาเรื่องอะไร แล้วเอาเรื่องนั้นแหละครับมาเขียนสคริปต์ขาย มันจะทำให้ลูกค้าดูคอนเทนต์คุณที่คุณทำขึ้นมา และถ้าคุณมีการปิดการขายท้ายคลิปอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยถ้าต้องการสั่งซื้อตัวนี้นะโทรศัพท์ตัวนี้นะทักเพจมาได้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษ ผมถามเลยว่าสุดท้ายเขาจะทักไปซื้อใครครับเขาก็ต้องทักมาซื้อเราไงถูกต้องไหม ซึ่งถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องแบบสคริปต์ขายให้มันลงละเอียดลงลึกมากกว่านี้นะครับ ผมมีหนังสืออีบุ๊กขายดีทุกอย่างบนโลกฉบับเร่งรัดนะครับ ซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นคู่มือฉบับเร่งด่วนแบบอ่าน 10 นาทีจบ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจเรื่องจุดขายของสินค้าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลลัพธ์เรื่องปัญหานะครับ และก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่มันเป็นจุดขายให้สินค้าเราได้ ซึ่งมันจะช่วยทำให้คุณนะเวลาไปทำคอนเทนต์หรือว่าไปขายออฟไลน์ออนไลน์นะมันจะช่วยทำให้คุณเข้าใจจุดขายของสินค้าของคุณแบบจริง ๆ แล้วเวลาคุณไปทำคอนเทนต์ขายของหรือว่าขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะหาลูกค้าได้มากขึ้น ขายของได้ดีขึ้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมมาให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกคนเลยครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ปกติเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับผมขายอยู่ที่ราคา 1,290 บาทครับ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมให้ราคาพิเศษเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นครับ พร้อมมีโบนัสมินิคอร์สแล้วก็ template แล้วก็ framework ทุกอย่างนะครับ ที่ผมทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาเนื้อหาวิธีการในหนังสือเนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงง่ายยิ่งขึ้นแถมไปด้วย ถ้าใครอยากได้อีบุ๊กขายดีทุกอย่างบนโลกฉบับเร่งรัดเล่มนี้นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าขายดีส่งมาทาง inbox ได้เลยครับ ราคานี้ไม่รีบซื้อไหวเหรอ รีบทักมานะครับ